สวัสดีครับ เราอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 1.5 ข้อที่ 1 นะครับ ข้อ 3 ย่อยนะครับ ข้อ 1 ใหญ่ข้อ 3 ย่อย ข้อนี้เขาให้เศษส่วนมาทั้งหมดอยู่ 5 ตัวนะครับ โจทย์ให้ทำก็คือให้ทำการนำเอาเศษส่วนพวกนี้นะครับ มาทำการเรียงลำดับ นะครับ ให้ถูกต้องนะครับ จากค่าที่น้อยที่สุดไปหาค่าที่มากที่สุดนะครับ เวลาเราจะทำการเรียงแนะนำนะครับ จะเพราะว่าข้อสังเกตตอนนี้ก็คือ มันมีทั้งที่เป็นจำนวนคละแล้วก็เศษเกินเห็นไหมครับ บางตัวก็เศษเกิน บางตัวก็เป็นจำนวนคละเราจะต้องทำการปรับ ตอนนี้แนะนำให้ทำการปรับค่าในส่วนของเศษส่วน นะครับ เศษเกินแบบนี้นะครับ ให้กลายเป็นจำนวนคละซะก่อน เหตุผลก็เพราะว่า ถ้าเราได้ค่าของ จำนวนเต็มนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาค่าจำนวนเต็มตรงนี้มาเปรียบเทียบกันก่อน เห็นไหมอย่าง 1 กับ2เนี่ย เราก็จะเห็นค่าแล้วว่าอันไหนน้อยกว่าอันไหนมากกว่ากัน เห็นตัวเลขที่อยู่ข้างหน้ามากกว่ามันก็ค่ามากกว่านะครับ2เศษ3ส่วน8นี่ก็จะมีค่ามากกว่า1เศษ3ส่วน4แน่นอน ฉะนั้นถ้าเราทำการปรับเศษเกินพวกนี้นะครับ ให้กลายเป็นจำนวนคละเราก็จะสามารถที่จะช่วยนะครับ ในเรื่องของการเรียงลำดับได้ดีขึ้นนะครับ อาจจะยังไม่เสร็จทันทีนะครับ แต่ว่ามันก็จะเสร็จไป step หนึ่งขั้นตอนแรกนี้เราก็จะทำการแปลง เศษส่วนทั้งหมดนี้ให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละทั้งหมดซะก่อนนะครับ ลองไล่ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นจำนวนคละอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ได้เลยครับ ไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก3ส่วน4นะครับ เป็น1เศษ3ส่วน4ตัวที่ 2 29ส่วน12 เป็นอะไรครับ 12 1 12 12 2 24 ได้ 2 ครับ 12 2 24 ไปถึง 29 มันจะเศษอีก 5 นะครับ ส่วนด้วย 12 ทันนะ 12 2 24 บวก 5 เป็น 29 เห็นไหมโอเค ตัวต่อไปนะครับ จะแปลงได้1เศษ1ส่วน3มายังไงนะครับ1เศษ1ส่วน3 8ส่วน6เนี่ยมันอยู่ในรูปของเศษส่วนที่สามารถจะปรับให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับ ตรงนี้ปรับได้นะครับ โดยเราจะทำการเอาไปหาร 2 ตัวนี้นะ เราจะทำการเอาไปหาร 2 หาร 2 ก็ต้องหารทั้งข้างบนข้างล่างใช่ไหมฉะนั้นเมื่อหาร 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ8หาร 2 ได้ 4 นะครับ6หาร 2 ก็จะได้ 3 เป็นที่มาของส่วน 3 ตรงนี้นะครับ ทีนี้ 3 1นะครับ3 1 3ฉะนั้นจาก3 1 3ก็จะเศษอีก1นะครับหรือเราคูณดูนะครับ3คูณ1เป็น3บวก1เป็น4ก็คือได้ เศษ4ส่วน3โอเคนะ1เศษ1ส่วน3ก็คือเศษ4ส่วน3หรือ8ส่วน6นั่นเองนะฮะตัวเดียวกันนะครับ8ส่วน6มันแปลงให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนแล้วก็ค่อยมาแปลงเป็นจำนวนคละนะครับฉะนั้นตัวที่3ได้1เศษ1ส่วน3ตัวที่4มันเป็นจำนวนคละอยู่แล้วก็จะเป็น2เศษ3ส่วน8นะครับไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมัน ตัวที่5ได้3อะไรครับ เศษ1ส่วน3ทันไหม3 3 1 3 3 2 6 3 3นะครับ3 3ได้9 9ไปหา10เหลืออีกเศษ1นะครับส่วนแล้วว่าตัวที่มันหารนั่นแหละก็คือส่วนด้วย3จะต้องเป็นตัวเดียวกันสังเกตนะฮะอันนี้ไม่ได้แปลงนะ12เห็นไหมเป็น12ตัวนี้ ยกเว้นตัวนี้นิดนึงเพราะเราจะแปลงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะครับอันนี้ยกมาเลยนะครับ10ส่วน3ได้3เศษ1ส่วน3โอเคขั้นตอนที่1ของเราสำเร็จไปแล้วนะครับเราแปลงให้อยู่ใน รูปแบบของเศษส่วนที่ เป็นจำนวนคละจะได้เห็น จำนวนเต็มที่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะเอาจำนวนเต็มที่อยู่ข้างหน้ามาเปรียบเทียบกันเห็นอะไรครับ เห็น3เนาะ3เนี่ยเยอะที่สุดในบรรดาจำนวนเต็มทั้งหมดฉะนั้นเป็นไงครับ เมื่อเปรียบเทียบเราก็พบว่าจำนวนเต็ม3มีค่ามากที่สุดครับเห็นไหมตัวนี้ใช่ไหมมีค่ามากที่สุดดังนั้นนะครับ ดังนั้น อะไรครับ3เศษ1ส่วน3ก็จะมีค่ามากที่สุด สรุปได้ง่ายๆเลยนะเราจะเจอ1ตัวแล้วครับมากที่สุด โจทย์ให้เรียงจากน้อยไปหามากเราได้มากที่สุดแล้วครับ นะครับตัวนี้นะครับ3เศษ1ส่วน3ก็คือตัว สุดท้ายตัวนี้เสร็จไปแล้ว1ตัว นะครับ ทำอะไรต่อมาครับ เราก็จะเหลือมาทำการเปรียบเทียบนะครับมี1อยู่2ตัวแล้วก็มี2อยู่2ตัวฉะนั้นเราก็ต้อง ทำการเปรียบเทียบเพื่อให้รู้ว่า เศษส่วนจำนวนค่าที่มีจำนวนเต็ม1 2อันเนี่ยนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวไหนมันมากตัวไหนมันน้อยกว่ากัน และคู่นี้ครับคู่ของ ส่วนที่เศษส่วนที่เป็นจำนวนเต็ม2นะครับมีอยู่2ตัวเหมือนกันตัวไหนกับตัวไหนมีค่ามากกว่ากัน เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า1น้อยกว่า2หรือ2มากกว่า1นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราหานะครับโดยทำการเปรียบเทียบเศษส่วนของคู่1และคู่2ได้มันก็จะสามารถที่จะเรียงลำดับได้เสร็จแล้ว นะครับ โอ้ถูกต้องไหม1กับ2นะครับ1มันน้อยกว่า2อยู่แล้วนะครับฉะนั้น2ตัวเนี้ย จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาก่อนสมมติถ้าตัวนี้มาก่อนตัวนี้จะเป็นตัวที่2เมื่อเปรียบเทียบคู่นี้สมมติตัวนี้มาก่อนตัวนี้จะเป็นตัวที่3แล้วก็เป็นตัวที่4ยังไม่ใช่ตามนี้นะลองทำก่อนนะครับว่า ตัวไหนจะมาก่อนมาหลังนะครับตัวไหนจะน้อยกว่าตัวไหนจะมากกว่า ดูขั้นตอนที่3นะครับเราจะจับเอามาทำการเปรียบเทียบทีละคู่นะครับตามจำนวนเต็มที่ เท่ากันนะครับเอามาเปรียบเทียบกันก่อนฉะนั้นเราก็บอกไปเลยครับว่าเราจะทำการเปรียบเทียบเศษส่วน1เศษ3ส่วน4กับ1เศษ1ส่วน3ถูกต้องไหมครับเปรียบเทียบ1กับ1ก่อนนะครับค่า1กับ1โอเคและอะไรครับมีคู่หนึ่งครับ และ2เศษ5ส่วน12 2เศษ5ส่วน12กับ2อีกอันหนึ่งก็คือ2เศษ3ส่วน8กับ2เศษ3ส่วน8นะครับเปรียบเทียบคู่1นะครับคู่ที่จำนวนเต็มข้างหน้าเป็น1กับคู่ที่จำนวนเต็มข้างหน้าเป็น2นะครับ โอเคเปรียบทีละคู่นะ เพราะว่าถ้าได้1รู้อันไหนมากกว่าน้อยกว่าแล้วเราอีกอันหนึ่งจะเป็นลำดับถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เปรียบเทียบ คู่แรกก่อนนะครับ1เศษ3ส่วน4กับ1เศษ3 1เศษ1ส่วน3เราพบว่าอะไรครับเปรียบเทียบ1เศษ3ส่วน4กับ1เศษ1ส่วน3เราพบว่า1มันเท่ากัน ถูกต้องไหม ค่ามันเท่ากัน นะครับ เราก็จึงเปรียบเทียบ เอาข้างหลังนะครับเอาเศษ3ส่วน4กับเอาเศษ1ส่วน3มาเปรียบเทียบกันนะครับ เราก็เลยเอาเศษ3ส่วน4มาเปรียบเทียบกับเศษ1ส่วน3ก็พอ ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบทั้งหมดนะครับเพราะค่าจำนวนเต็มมันเท่ากันไปแล้ว โอเคไหม เมื่อเปรียบเทียบเรา พบว่าพบอะไรอีกครับสังเกตนะครับสังเกตดีๆ เราจะสังเกตเห็นว่า ถ้าเราเปรียบเทียบกับหลักของการใช้เศษส่วนที่มีค่าครึ่งหนึ่ง3เนี่ยคูณ2ได้6ใช่ไหมครับมันเกิน4แสดงว่าอันนี้มากกว่าครึ่งหนึ่ง ส่วนอันนี้1เมื่อคูณ2ได้2ครับ ยังไม่ถึง3แสดงว่าอันนี้มีค่าน้อยกว่าเศษส่วนที่มีค่าครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นเราก็บอกว่าเราพบว่า 3ส่วน4เนี่ยนะครับเศษ3ส่วน4น้อยกว่า เอ้ยโทษทีมากกว่า ค่าครึ่งหนึ่งหรือว่าเศษ1ส่วน2และเราก็พบว่า เศษ1ส่วน3มันน้อยกว่า เศษ1ส่วน2ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ไอ้เศษ1ส่วน3เนี่ย มันก็ต้องมีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน4จริงๆจะบอกว่าเศษ4ไอ้เศษ3ส่วน4มีค่ามากกว่าเศษ1ส่วน2ก็ได้นะครับ เขียนยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็สรุปอีกทีครับดังนั้นครับเขียนให้มันเต็มไปเลยครับ1เศษ1ส่วน3ก็จะมีค่าน้อยกว่า1เศษ3ส่วน4โอเคไหม ทีละขั้นนะครับทีละขั้นทีละขั้น ต่อมาเราจะเปรียบเทียบอะไรอีกนะครับ ต่อมาเราก็มาเปรียบเทียบคู่ต่อไปก็คือ2เศษ5ส่วน12กับ2เศษ3ส่วน8ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเปรียบเทียบ จำนวนเต็มของ2เศษ5ส่วน12กับ2เศษ3ส่วน8เราพบว่าอะไรครับ พบว่า2เท่ากับ2จำนวนเต็มข้างหน้า2เราก็เลยทำไงนะครับจำได้ไหมทำล้อแบบครั้งอันเดิมเอาข้างหลังมาเปรียบเทียบกันครับเอา5ส่วน12ไม่ต้องเอา2มาเปรียบเทียบนะครับเอาข้างหลังนะครับเอาเศษและส่วนข้างหลังมาเปรียบเทียบกันเลย ก็จะได้5ส่วน12เปรียบเทียบกับ3ส่วน8นะครับจากนั้นเราใช้หลักการเดิมได้ไหมครับ ใช้หลักการเศษส่วนที่มีค่าครึ่งหนึ่งมาเปรียบเทียบถ้า5คูณ2ได้10น้อยกว่า12 3คูณ2ได้6ก็น้อยกว่า8ฉะนั้นใช้หลักการ เปรียบเทียบกับค่าครึ่งหนึ่งไม่ได้นะครับฉะนั้นเราจะใช้วิธีการแปลง ส่วนให้มันเท่ากันนะครับเราก็จะทำการเอา5ส่วน12กับ3ส่วน8นี่มาทำการแปลงส่วนให้เท่ากันก่อนโดยที่ผลคูณร่วมของ12กับ8 12เนี่ยเอาไปคูณ2ได้24นะครับ8เอาไปคูณ3ก็ได้24ฉะนั้นเราจะทำการแปลง ส่วนตรงนี้นะครับให้มีค่าเท่ากับ 24 ฉะนั้นเราจะใส่ไปที่บรรทัดนี้นะครับว่าเราจะทำการแปลงนะครับ เราก็จะเอา5ส่วน12เนี่ย มาทำการแปลง ซึ่ง5ส่วน12ก็เท่ากับ5ส่วน12เราจะทำให้มันเป็น24เรามาคูณอะไรนะครับ คูณ2ใช่ไหม คูณ2ก็ต้องคูณทั้งข้างบนและข้างล่าง นะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ5คูณ2ได้เท่ากับ10 12คูณ2ได้เท่ากับ24เสร็จหรือยังครับเหลือ3ส่วน8นะครับ และ3ส่วน8เพราะเราจะต้องเอา5ส่วน12ไปเปรียบเทียบกับ3ส่วน8ฉะนั้นแปลง3ส่วน8ด้วย3ส่วน8ตัวนี้แปลงให้เป็น24 3ส่วน8ต้องแปลงเป็น24ด้วยนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ เอาไปคูณกับอะไรนะครับ คูณ3ครับ คูณ3คูณ3เพราะว่า จำได้ไหม3คูณ8ได้24นะครับ3คูณ8ได้24ข้างบนก็ต้องคูณด้วย3เหมือนกัน3คูณ3ได้9ส่วน24เมื่อได้24เท่ากันแล้วนะครับ เมื่อได้เท่ากันแล้วเราจะเอาเศษข้างบนมาเปรียบเทียบกัน นะครับ เราจะเอาเศษข้างบนมาเปรียบเทียบกันฉะนั้นเราก็จะพบว่า9ส่วน24 9ส่วน24มันน้อยกว่า10ส่วน24นะฮะ แสดงว่ายังไงครับ แสดงว่า2เศษ3ส่วน8น้อยกว่า2เศษ5ส่วน12มายังไง2เศษ3ส่วน8นะครับ มายังไงครับ3ส่วน8มันก็คือ9ส่วน24เดี๋ยวจำได้ไหมนี่9ส่วน24 10ส่วน20 10ส่วน24ก็คือ5ส่วน12นะครับก็คือตัวนี้นะครับข้างหน้ามันเป็น2ทั้งคู่ใช่ไหมจำนวนเต็ม นะครับอันนี้คือที่มาของมันนะครับ ฉะนั้นเราจะรู้ได้แล้วครับว่าค่าที่น้อยกว่าก็คือค่า2เศษ3ส่วน8นะครับเรารู้ค่าอะไรได้บ้างนะครับ1เรารู้ค่าสูงที่สุดค่ามากที่สุดก็คือ3เศษ1ส่วน3หรือว่า10ส่วน3นะครับคือตัวเดียวกันตัวสุดท้ายที่เราแปลงมาเห็นไหม ได้ตัวมากที่สุดเรียบร้อยแล้วครับ ถัดลงมาถ้าเป็นค่ามากลงมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ เพราะตัวนี้นะครับ2เศษ5ส่วน12เนี่ยครับ มันมีค่ามากกว่า2เศษ3ส่วน8นะครับ2เศษ5ส่วน12คือตัวไหนก็คือตัวที่2ครับ29ส่วน12ตัวเดียวกันนะ แล้วก็2เศษ3ส่วน8คือตัวไหนครับ ตัวนี้เลยครับ2เศษ3ส่วน8ส่วนค่าถัดไปก็ค่า1ค่าที่เป็น1เราก็จะรู้แล้วครับว่าตัว1เศษ1ส่วน3มีค่าน้อยกว่า1เศษ3ส่วน4นะครับ1เศษ1ส่วน3ก็คือ8ส่วน6ก็คือตัวนี้ใช่ไหมฮะที่มันเป็น4ส่วน3แล้วมันกลายเป็น1เศษ1ส่วน3นะครับเห็นไหมแล้วก็ ตัวไหนนะ1เศษ3ส่วน4 1เศษ3ส่วน4ก็คือตัวแรกนี่เลยนะครับ เอาไปเขียนสรุปตอบนะครับ โดยการ บอกนะครับว่าเราเรียงลำดับจากน้อยไปหามากได้ยังไง ตัวน้อยที่สุดคืออะไรนะครับ ที่เราเปรียบเทียบได้นะครับเนี่ยน้อยที่สุดเลยเพราะตัวนี้มากกว่าตัวนี้นะครับ ก็จะได้1เศษ1ส่วน3ถัดไปเป็นอะไรครับ1เศษ3ส่วน4 1เศษ3ส่วน4 1เศษ1ส่วน3มันคือ8ส่วน6เนาะ เขียนไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปตอบให้มันถูกต้องแล้วกัน1เศษ3ส่วน4 1เศษ3ส่วน4แล้วก็ถัดมาเป็น2เศษ3ส่วน8นะครับ ถัดไปเป็น2เศษ5ส่วน12นะฮะ และค่ามากที่สุดก็คือ3เศษ1ส่วน3เนี่ยครับ มากที่สุด โอเคนะ ทีนี้ตอบครับ ตอบเราต้องตอบตามโจทย์นะครับ โจทย์ไม่ได้บอกนะ เห็นไหมมี29ส่วน12ตรงนี้ไม่ใช่29ส่วน12คือตัวไหนครับ29ส่วน2ก็คือ2เศษ5ส่วน12ก็คือตัวนี้ ฉะนั้นเราต้องแปลงให้มันถูกต้องนะครับ แล้วก็1เศษ1ส่วน3ก็คือ8ส่วน6นะครับ ฉะนั้นเราเขียนให้มันถูกต้องตามโจทย์นะครับ ตอบไปเลยครับ น้อยที่สุด1เศษ1ส่วน3ก็คือ8ส่วน6 นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น1เศษ3ส่วน4แล้วก็เป็น2เศษ3ส่วน8แล้วก็เป็นตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็คือ29ส่วน12 29ส่วน12ถ้างงๆลองดูนะ ข้างบนมีการแปลงจากเศษเกินเป็นจำนวนค่าอยู่นะครับ แล้วก็3เศษ1ส่วน3ก็คือ10ส่วน3เป็นอันว่าเสร็จ นะครับ ข้อที่3เรียบร้อยแล้วครับ เราจะไป อันนี้เป็นข้อที่3ข้อ1ใหญ่เนาะข้อที่3เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก มาที่ข้อ2ใหญ่นะครับ ข้อ2ใหญ่ทีนี้ให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะครับ เรียงกลับกันนะครับ จากค่ามากไปหาค่าน้อย ทีนี้เราทำยังไงก่อนนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า อยากให้สังเกตก่อนเนี่ย4ส่วน6กับ2ส่วน3จากโจทย์ที่มีตัวเลขนี้นะครับ มันเป็นยังไงกันครับ เห็นไหม2ตัวนี้มีค่าเท่ากันนะครับ ถ้าเรา นะครับทำการหารนะครับ ตัวนี้ด้วย2ตัวนี้นะเอาไปหารด้วย2หารด้วย2ส่วน2 4หาร2เท่าไหร่ครับ หาร2ได้2 6หาร2หาร2หรือว่าครึ่งหนึ่งนะครับ6ก็ได้3งั้นมันก็คือตัวเดียวกัน นะครับงั้นข้อสังเกตอันแรกนะ2ตัวนี้ มีค่าเท่ากัน ฉะนั้นเราจะทำการเปรียบเทียบเพื่อเรียงลำดับ เราใช้ตัวเศษส่วนแค่3อันก็พอ นะครับ ฉะนั้นตัวนี้เราละไว้ก่อนนะ ฉะนั้น เขียนบอกเขาหน่อยนะครับว่าเราพบว่า เศษ4ส่วน6กับ เศษ4ส่วน6มันมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน3นะครับ เราก็เลยจะทำการเปรียบเทียบแค่3ตัวก็พอนะครับ ก็คือ9ส่วน10 4ส่วน6แล้วก็11ส่วน15ไม่ต้องเปรียบเทียบ2ส่วน3ก็คือตัวเดียวกัน นะครับ ค่าเท่ากัน โดยเราจะทำการแปลง ฐานนะครับ แปลงส่วนนะครับ ให้มีค่าเท่ากันก่อนนะครับ เปรียบเทียบอย่างนี้บอกว่ามากไปน้อย 11 มากสุดและ9และ4ผิดเลยนะครับ อย่าลืมว่าส่วนเนี่ยไม่เท่ากันตอบทันทีไม่ได้นะครับ เราต้องทำการแปลงส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ แล้วค่าข้างบนมันจะปรับตาม เมื่อปรับตามแล้ว เราก็จะเห็นค่าคำตอบที่ชัดเจนวิธีการนะครับ ทำยังไงนะครับ เราจะเอาเศษส่วน นะครับ ไปคูณด้วยตัวอะไรก็แล้วแต่ที่ให้ผลคูณเป็นตัวเดียวกัน มีอะไรที่เป็นผลคูณร่วมกันของ 10 6 แล้วก็ 15 นะครับ ตัวนั้นก็คือ 30 ครับ 30 ยังไง 10 คูณ 3 ได้ 30 6 คูณ 5 ก็ได้ 30 15 คูณ 2 ก็ได้ 30 ฉะนั้นเราจะแปลงนะครับ แปลงส่วนให้ มีค่าเท่ากับ 30 เสียก่อนนะครับ เริ่มต้นที่9ส่วน10เลยครับ9ส่วน10เราจะทำการ ปรับส่วนให้กลายเป็น 30 ก็เอา9ส่วน10มาคูณด้วยเท่าไหร่นะทำให้เป็น 30 คูณด้วย 10 คูณด้วย3งั้นข้างบนก็ต้องคูณด้วย 3 ด้วย ได้เท่ากับ 9 3 27 ฉะนั้น 9 ตรงนี้นะครับ9ส่วน10มีค่าเท่ากับ อุ๊ยโทษทีตรงนี้ต้องลบนะครับ30 ครับ เราได้แล้วนะตัวแรก9ส่วน10ก็คือ27ส่วน30นะครับต่อมา ตัวที่2 4ส่วน6ครับ ทำให้ส่วนเท่ากันก่อนโดยการเอา4ส่วน6ดูที่ส่วนนะครับดูที่ส่วน จะให้เป็น30ด้วยก็ต้องเอาไปคูณด้วย5คูณด้วย5ข้างล่างก็ต้องคูณด้วย5ข้างบน นะครับ4คูณ5ได้20เห็นไหมเลขเปลี่ยนแล้วก็เราเปรียบเทียบได้แล้วครับเราจะรู้ทันทีเลยครับ20น้อยกว่า27นะครับฉะนั้นค่านี้น้อยกว่าค่าข้างบนนะครับ และก็ตัวที่3นะครับเศษส่วนที่3ก็คือ11ส่วน15 11ส่วน15เท่ากับ11ส่วน15เราจะทำอะไรต่อนะ เราจะทำให้15มันกลายเป็น30ให้มันเท่าๆกับคนอื่นเขา นะครับ เอาไปคูณด้วยอะไรครับ2นะ ฉะนั้นข้างบนก็ต้องคูณด้วย2ด้วยนะครับ11คูณ2ได้เท่ากับ22 15คูณ2ได้เท่ากับ30เห็นไหม เราจะได้ค่าออกมาแล้ว ทีนี้4ส่วน6กับ2ส่วน3มันจะเท่ากันนะไม่ต้องไปแปลงนะครับอันจริงๆถ้ามันไม่เท่ากันเราจะต้องมาทำอย่างเงี้ย กับ2ส่วน3ด้วยนะครับ เราก็จะพบว่าเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้ค่า27 22แล้วก็20 27 22แล้วก็20ดังนั้นผลของการเรียงลำดับของเรามันก็จะได้อะไรครับ27ก็คือ9ส่วน10 22คือ11ส่วน10 11ส่วน15 20 20 20 4ส่วน6นั้นถ้าเราตอบอีกแบบหนึ่งมีอีกคำตอบหนึ่งนะ เพราะว่า4ส่วน6มันก็คือ2ส่วน3มันเท่ากัน ฉะนั้นเราก็ตอบเป็น9ส่วน10 11ส่วน15แล้วก็2ส่วน3ก็ได้นะครับ เพราะว่า4ส่วน6กับ2ส่วน3มันคือตัวเดียวกันนะครับ ตอบได้เลยครับ ก็ตอบตามนั้นนะ9ส่วน10 11ส่วน15 4ส่วน6หรือ9ส่วน10มันพอให้เขียนไหมเนี่ย9ส่วน10 11ส่วน15แล้วก็2ส่วน3นะครับ นี่คือคำตอบนะครับ ก็คือบรรทัดเดียวกันเนี่ยเนาะไม่รู้จะเขียนไปทำไมให้มันซ้ำเนาะแต่ว่าตามวิธีการเมื่อทำเสร็จเราต้องสรุปคำตอบให้อีกทีคำตอบก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เราสามารถจะเรียงลำดับค่าจากมากไปหาน้อยแล้ว หลักการก็คือทำส่วนให้เท่ากันนะครับ เมื่อเห็นส่วนเท่ากันแล้วก็เอาเศษไปเปรียบเทียบกันได้เห็นไหมได้27 22 20 27คืออะไร27คือ9ส่วน10 22ก็คือส่วนเนี้ย22ส่วน30ก็คือ11ส่วน15แล้วก็สุดท้าย20ส่วน30นะครับ20ส่วน30ก็คือ4ส่วน6โอเคสำหรับหน้านี้เป็นอันว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไว้พบกันใหม่นะครับในหน้าถัดไปสวัสดีครับ